พระนางตาราหรือพระแม่ตารา เป็นพระโพธิสัตว์หญิงตามคติศาสนาพุทธมหายาน ที่ได้รับการบูชาสืบทอดอย่างต่อเนื่องในวัชรยาน คำว่าตาราเป็นคำบาลีและสันสกฤตมาจากรากศัพท์คำว่าตระ แปลว่าข้าม ซึ่งหมายถึง เป็นเทพีที่ช่วยขนสรรพสัตว์ข้ามโอฆะสงสาร หรือการเวียนเกิดเวียนตายในห้วงของกิเลส การบูชาพระนางตาราเริ่มเมื่อพุทธศตวรรษที่ 8 ถึง 11 ในประเทศอินเดียเหนือ และแพร่หลายที่สุดในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 17 โดยถือว่าเป็นชายาของพระอวิโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ในปัจจุบันนี้มีการนับถือในประเทศอินเดีย ประเทศเนปาล และทิเบต ส่วนชาวพุทธในประเทศจีนจะนับถือพระแม่กวนอิมที่เป็นภาคหญิงของพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์แทนค่ะ ประวัติการนับถือพระแม่ตารา คาดว่าแนวคิดการนับถือพระนางตารา เริ่มเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 8 และกลายเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีผู้นับถือแพร่หลายในพุทธศตวรรษที่ 13 ถึงพุทธศตวรรษที่ 17 ซึ่งมีผู้นับถือมากในประเทศเนปาล ทิเบต และประเทศมองโกเลีย เชื่อกันว่าแนวคิดการบูชาพระนางตาราเริ่มขึ้นในอินเดียเพื่อต่อต้านพิธีกรรมสตรี พระนางตาราได้รับการยกย่องว่าเป็นมารดาของพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ทั้งหลายในด้านของความกรุณา ภาพลักษณ์ของพระนางตาราส่วนหนึ่งได้จินตนาการมาจากพระนางสิริมหามายา ซึ่งเป็นมารดาของพระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบัน การกำเนิดและรูปลักษณ์ของพระนางตารา ตำนานทางพุทธศาสนามหายานกล่าวว่า พระนางตาราเกิดจากน้ำตาของพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ เมื่อพระองค์ทรงมองเห็นว่าสัตว์โลกนั้นมีแต่ความทุกข์ เมื่อน้ำตาของพระองค์ไหลลงมาจนกลายเป็นทะเลสาบ จึงเกิดดอกบัวขึ้น และในดอกบัวนั้นมีพระนางตาราสถิตอยู่ ตำนานบางฉบับกล่าวว่าพระนางตาราเกิดจากรังสีธรรมของพระอมิตาภพุทธะ รูปลักษณ์ดั้งเดิมของพระนางตารามีสองแบบ คือ พระนางตาราเขียว ซึ่งมีผู้นับถือมากในทิเบต และพระนางตาราขาวมีผู้นับถือมากในมองโกเลีย เมื่อแนวคิดเกี่ยวกับการบูชาพระนางตาราพัฒนาขึ้น จึงมีการสร้างภาคโกรธและภาคดุขึ้นมาหลายแบบ เช่น พระนางตาราน้ำเงิน อุรคตารา เอกชดะ ภาคเอกชดะนี้เป็นภาคดุที่แพร่หลายที่สุด กายสีน้ำเงินมีตาที่สามบนหน้าผาก ตกแต่งร่างกายด้วยงูและพวงมาลัยศีรษะคน เหยียบอยู่บนร่างของคนตาย เนื่องจากนี้ยังมีการสร้างพระนางตาราในภาคที่เป็นเทพแห่งความรัก หรือเทพแห่งการรักษาโรคอีกด้วย พระนางตาราปางต่างๆ โดยทั่วไปในนิกายวัชรยานได้พูดถึงพระนางตาราทั้งหมด 21 ปาง แต่จะมีปางหลักๆ ที่มีการพูดถึงเป็นอย่างมากอยู่สี่ปาง ได้แก่ 1. พระนางตาราขาว หรือพระจินดามณีจักรตารา 2. คือพระนางตาราเขียว หรือพระสยามตารา หรืออีกชื่อหนึ่งคือ ขทิระวณีตารา 3. พระนางตาราแดง พระแม่คุลุคุลเล หรือรีเจมา และ 4. ปางพระนางตาราดำ โดยจะมีคำอธิบายถึงพระแม่ตาราทั้งสี่ปางเอาไว้ว่า 1. พระนางตาราขาว หรือพระจินดามณีจักรตารา ทรงชุดขาวล้วนถือดอกบัวบาน เป็นตัวแทนของความกรุณา มีพระเนตรเจ็ดดวง หมายถึงเฝ้ามองสรรพสัตว์อยู่ตลอดเวลา พระหัตถ์ขวาประทานพร พระหัตถ์ซ้ายถือดอกบัว และทำมุทราไตรลักษณ์ มนตราของพระจินดามณีจักรตารา หรือพระนางตาราขาวคือ โอมตาเร ตุตตาเร ตุเรมามา อายุปุญเยจานา ปุทริมกุรูโซฮา 2. พระนางตาราเขียวหรือพระสยามตารา ทรงชุดเขียวล้วน ถือดอกบัวตูมสีน้ำเงิน ออกโปรดสรรพสัตว์ในช่วงเวลากลางคืน มนตราของพระสยามตาราหรือพระนางตาราเขียวคือ โอมตาเร ตุตตาเร ตุเรโซฮาค่ะ 3. พระนางตาราแดงหรือพระแม่เจ้าคุลุคุลเล ทรงสีแดงทับทิมหมายถึงความปรารถนาของสรรพสัตว์ที่จะหลุดพ้นจากสังสารวัฏ พระองค์ประทับอยู่บนพระอาทิตย์ มนตราของพระแม่คุลุคุลเลหรือพระนางตาราแดงคือ โอมคุลุคุลเลหรีโซฮาค่ะ 4. พระนางตาราดำ พระองค์จะทรงสีดำหมายถึงสุญญตา ซึ่งเป็นความสามารถในการข้ามพ้นอวิชชา ข้ามพ้นความเห็นผิดต่างๆ ค่ะ